องครับ ก็ถือว่าอัลฮัมดุลิลละห์เขาได้อ่านอัลกุรอานแต่ที่ท่านอิหม่ามอิบนุตบรอนีได้กล่าวว่าฉันแปลกใจก็คือว่าเขาจะได้รับความสุขได้รับความอิ่มเอิบถ้าเป็นอาหารก็คือได้รับความอร่อยอร่อยอย่างไรกับการอ่านเนี่ยท่านพี่น้อง ถ้าหากว่าเขานั้นไม่ได้รู้ความหมายในสิ่งที่เขาได้อ่าน การอ่านอัลกุรอานไม่รู้ความหมายได้ผลบุญ การอ่านอัลกุรอานที่ไม่รู้ความหมายท่านพี่น้องอัลลอฮ์รับรองนบีรับรองว่าได้ผลบุญแต่มันจะได้ผลบุญต่างจากคนที่รู้ความหมาย เพราะอายะกุรอานที่พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าบอกกับพวกเรานั้นก็คือว่าวะอิซาตุลียะตะอะลัยฮิมอายาตุฮุซาดัตฮุมอีมานะ เมื่ออัลกุรอานได้ถูกอ่านเนี่ยพวกเขาเนี่ยท่านพี่น้องครับหัวใจของพวกเขานั้นจะสั่นหวั่นไหวมีความเกรงกลัวมีความสะทกสะท้านกับมุอญิซาตกับอายัตองค์การของพระองค์ แต่ถ้าหากว่าเราอ่านอัลกุรอานแล้วเราไม่รู้ความหมาย มันก็จะเป็นในสิ่งที่เราเห็นกันในสังคมปัจจุบันก็คือว่า ไม่ว่าจะเป็นเสียงอัลกุรอานที่ดังขึ้นใน ทีวีในวิทยุหรือแม้กระทั่งพี่น้องบางท่านพ่อเปิดเทปหรือแม้กระทั่งว่าเปิดซีดีลูกภรรยาก็นั่งทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้นั่งคุยกันวัลยาซุบิลละห์ท่านพี่น้องนี่คือสิ่งที่เป็นเรื่องที่เราจะต้องคุยกันว่าเมื่อมีการอ่านอัลกุรอานเนี่ย เราจะทำอย่างไรให้มันเกิดความสมบูรณ์ ดังนั้นด้วยกับการประมวลในเรื่องของอาดาบุตติลาวะ มารยาทของการอ่านอัลกุรอานนะท่านพี่น้องครับ นักวิชาการทางด้านการอ่านอัลกุรอานก็ให้ความสำคัญอย่างนี้ว่า เมื่อเราจะมีการเริ่มกับการอ่านอัลกุรอานเพื่อที่จะให้เกิดความอิ่มเอิบเพื่อให้เกิดความสุขกับการอ่านเราก็ควรที่จะมีการเตรียมตัว เราควรที่จะมีการจับต้องอัลกุรอานด้วยกับคุณลักษณะอย่างไรบ้าง ประการแรกเลยก็คือว่าหนึ่งท่านพี่น้องครับเราจะต้องชำระร่างกายของเรานั้นให้สะอาด ถามว่าในตัวของเราเนี่ยท่านพี่น้อง ถ้าหากว่ามีหะดัษใหญ่มันจับต้องอัลกุรอานไม่ได้อยู่แล้วอ่านไม่ได้อยู่แล้วคนมีประจำเดือนก็อ่านอัลกุรอานไม่ได้กับการที่จะหยิบมาอ่านกับการที่จะนั่งอ่านเฉยๆอ่านไม่ได้ แต่ถ้าหากว่าเรามี หะดัษเล็กเราก็จะต้องไปอาบน้ำละหมาดเพื่อที่จะมาจับอัลกุรอานกับการที่จะอ่านดังนั้นร่างกายของเรานั้นต้องสะอาดก่อน ถ้าท่านมีไม่มีหะดัษเล็กไม่มีหะดัษใหญ่แต่เราก็ควรที่จะทำตัวของเรานั้นให้เกิดความสะอาดอากาศจะมีการไปล้างมือก่อนถ้าหากว่าเราไปนั่งอยู่ตรงไหนมาก็ตามอันนี้คือประการแรก ประการที่สองก็คือว่าต้องมีน้ำละหมาด ดังนั้นการอ่านอัลกุรอานที่ดีก็คือท่านพี่น้องเรียงตามไปเลยนะครับว่าหนึ่งร่างกายของเรานั้นต้องสะอาด สองเราจะต้องมีน้ำละหมาด ประการที่สามก็คือว่าการอ่านอัลกุรอานที่ดีนั่นก็คือว่าควรหันหน้าไปทางกิบลัต สมมติว่าท่านพี่น้องกิบลัตของท่านอยู่ทางด้านนี้เวลาอ่านอัลกุรอานท่านหยิบกุรอานมาหยิบมุศฮับมานะท่านพี่น้องท่านก็ควรที่จะนั่งเหมือนกับเราละหมาด ในการนั่งแต่ชะฮุดหรือการนั่งระหว่างสองสุญูดเนี่ย เราก็นั่งไปเป็นในท่าพับเพียบก็ได้นั่งท่าขัดสมาธิขัดสมาธิก็ได้นั่งอย่างไรก็ได้ท่านพี่น้องครับถ้าที่ดีเนี่ยก็คือนั่งกับพื้นเนี่ยแต่ถ้าหากว่าท่านไม่สะดวกก็คือนั่งบนเก้าอี้ก็ได้นั่งบนโต๊ะก็ได้แต่ที่ดีก็คือหันหน้าไปทางกิบลัตถ้ากิบลัตอยู่ทางนี้ท่านก็หันไปทางนี้ถ้าอยู่ทางด้านนี้ก็หันไปทางนี้เลือกทิศที่เป็นอะไรครับทิศกิบลัตก่อน แล้วเมื่อเริ่มอ่านอ่านอัลกุรอานท่านพี่น้อง เราควรที่จะมีการใส่ของหอม เราควรที่จะมีการนำน้ำหอมที่เพื่อที่จะให้ตัวของเรานั้นมีความหอมเพื่อที่จะให้สถานที่ของเรากำลังการอ่านนั้นนะมีมลาอิกัตในเรื่องของการที่จะโปรยปลายเราะห์มะห์เกิดขึ้น และประการถัดมาก็คือว่าท่านพี่น้องครับ มารยาทของการอ่านอัลกุรอานท่านพี่น้องบางท่านอาจจะเข้าใจผิดหรือสับสนกันก็คือเราไปนำหะดีษต้นหนึ่งแล้วมาใช้กับการอ่านอัลกุรอานเนี่ยที่เราบอกว่าจะเริ่มทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยให้เริ่มด้วยกับการกล่าวบิสมิลลาห์ แต่ถ้าในเรื่องของการอ่านอัลกุรอานนั่นก็คือเมื่อจะเริ่มอ่านอัลกุรอานนั้นพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าใช้ให้เราฟัสตะอิซบิลลาห์ ให้เรานั้นเริ่มต้นด้วยกับการขอความคุ้มครองก็คืออะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีม ทุกครั้งท่านพี่น้องครับ ท่านจะอ่านอัลกุรอานก็คือท่านจะอ่านต่อท่านจะอ่านหรือแม้กระทั่งฮัจเชยจามันฮัมดุลิลลาห์กลับมาอ่านใหม่ที่ดีก็คืออะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีมก่อนแล้วเราก็อ่านต่อไป หรือถ้าหากว่ามีคนมาทักมะเรามาเรียกแม่เราเรียกเราก็หยุดแล้วก็ตอบเขาก่อนแล้วเวลาเราจะกลับมาอ่านใหม่เราก็อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีมก่อน ไม่มีบิสมิลลาห์ก็ได้ แต่ถ้าหากว่ามีบิสมิลลาห์ก็จะเป็นการที่ดีกว่า ฉะนั้นประการที่ห้าก็คืออ่านอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีม หลังจากนั้นเราก็อ่านบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมถ้าเป็นการเริ่มต้นของซูเราะห์ ท่านพี่น้องเข้าใจให้ดีนะครับว่าเวลาเราจะเริ่มการอ่านสมมุติเราอ่าน อัลกาฟิรูน เราจะอ่านของเราก็คือจะอ่านกี่ต้นอะไรก็ได้แต่ว่าเริ่มแรกของการอ่านของเราในชั่วโมงเนี้ยเวลานี้วินาทีนี้เนี่ยอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีม บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม แล้วเราก็อ่านว่ากุลยาอัยยูฮัลกาฟิรูนเพราะก่อนเริ่มต้นก็คือมีบิสมิลลาห์อยู่ทุกๆซูเราะห์เราก็อะอูซุบิลลาห์แล้วหลังจากนั้นก็บิสมิลลาห์ แต่ถ้าท่านพี่น้องไปอ่านอายะห์ที่มันไม่ได้เริ่มต้นของซูเราะห์ เช่นท่านอยากจะอ่านตรงคำว่า วะซีกัลลซีนะกะฟะรูซึ่งเป็นช่วงท้ายของซูเราะห์เนี่ย เราก็ขึ้นอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีม ถ้าหากว่าเรานั่งอ่านของเรานอกละหมาดเราก็อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีมวะซีกัลลซีนะกะฟะรูหรืออินนัลิลมุตตะกีนะมะฟาซายาอัยยูฮัลลซีนะอามานุตตะกุลลอฮ์ อะอูซุบิลลาห์ก่อนแล้วก็ไม่ต้องบิสมิลลาห์ก็ถือว่าใช้ได้นั่นคือทำตามในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าทรงบอกไว้ในอัลกุรอานนั่นคือการปฏิบัติ และประการถัดมาก็คือว่าท่านจะต้องเป็นบุคคลที่อ่านอัลกุรอานด้วยกับเสียงที่ไพเราะ เสียงที่ไพเราะในที่นี้หมายความว่าท่านไม่ต้องไปเลียนแบบใคร ท่านอาจจะบอกว่าชอบอิหม่ามมักกะฉันก็จะเลียนแบบอิหม่ามมักกะเราชอบอิหม่ามมะดีนะห์ฉันก็จะเลียนแบบอิหม่ามมะดีนะห์ ด็อกเตอร์ที่สอนที่นครมะดีนะห์สอนวิชาอัลกุรอานในปีแรกที่ผมได้ไปเรียนเขาให้ข้อคิดอย่างนี้ว่า ถ้าเราเป็นคนเสียงเล็ก เราก็ดูว่าเราอ่านของเราแบบนี้เราคิดว่าถ้าคนฟังภรรยาเราฟังลูกเราฟังผู้ใหญ่ที่บ้านเราฟังเสร็จแล้วก็บอกอันเนี้ยเพราะดีท่านพี่น้องครับเราก็เอาอันนี้แหละทำนองเนี้ยที่เราอ่านเนี่ยมาใช้นั่นแหละเขาเรียกว่าเป็นการอ่านแบบมุรอตตัลเป็นการอ่านที่ตัวสั้นก็สั้นตัวยาวก็ยาวตัวหนาหนาตัวบางบางแล้วก็มีสำเนียงที่ไพเราะออกมานิดนึง ก็ถือว่าอัลฮัมดุลิลละห์แล้วท่านพี่น้อง คนเสียงเล็กเสียงเล็กอย่างผมอยู่ๆไปทำให้มันเสียงใหญ่ไปเลียนแบบคนเสียงใหญ่เนี่ยให้เสียงทุ้มเนี่ยท่านพี่น้องมันก็ไปกันไม่ได้ คนเสียงใหญ่จะมาหนีบให้เสียงเล็กมันก็ดูไม่สละสลวย คำว่าอ่านกุรอานด้วยกับเสียงที่ไพเราะก็คือว่าท่านอ่านแล้วก็เป็นสิ่งที่อะไรครับท่านไม่ฝืนตัวเองไม่บังคับตัวเองนั่นคือคำแนะนำที่ครูสอนอัลกุรอานที่นครมะดีนะห์แนะว่าเราอ่านอย่างไรแล้วมันดูฟังดีนะพี่น้องอัลฮัมดุลิลละห์อ่านแล้วให้เกิดความเกรงกลัวกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้า ใน มารยาทของการอ่านก็คือว่าถัดมาก็คือท่านพี่น้องครับ เวลาเราอ่านอัลกุรอานเนี่ยให้เราเป็นบุคคลที่บากียันฮะซีนัน ทำยังไงจะให้เราเป็นบุคคลที่อ่านอัลกุรอานแล้วร้องไห้ ทำอย่างไรจะให้เราอ่านอัลกุรอานแล้วเป็นบุคคลที่อะไรครับมีความเศร้ามีความเสียใจ มันก็เหมือนกับคำพูดของท่านอิหม่ามตอบรีที่บอกว่าเป็นเรื่องที่แปลก จะให้เกิดความอิ่มเอิบจะให้เกิดความสุขกับการอ่านกุรอานแต่เราไม่รู้ความหมายมัน ดังนั้นวิธีนี้นะวันนี้นะท่านพี่น้องอัลกุรอานแปลไทยมีแล้วจะเป็นทางเสียงก็มีจะเป็นทางตัวหนังสือก็มีถ้าเป็นไปได้กับการอ่านก็คือว่าท่านพี่น้องครับเราดูตัวภาษาไทยก่อน หรือเราฟังเสียงแล้วก็ฟังความหมายก่อนแล้วหลังจากนั้นเราก็ไปอ่านตามเนี่ยเราจะมีความสุขกับการอ่านที่ต่างกันท่านพี่น้อง เราจะเป็นคนที่มีอคติ เราจะเป็นคนที่บอกว่าฉันไม่ชอบเสียงคนนี้ผมขออนุญาตอย่างกับประธานมูลนิธิ เราบอกว่าเราไม่ชอบเสียงท่าน เราถามว่าท่านพี่น้องเมื่อไหร่ท่านจะได้ฟังอัลกุรอานแปลไทย ลูกของเราภรรยาของเราสามีของเราถามว่าแม้กระทั่งตัวผมเองเนี่ยท่านพี่น้องนะ ท่านพี่น้องอาจจะบอกคนที่เป็นอาจารย์คนที่มีความรู้เนี่ยเขาดีนะเขาอ่านกุรอานแล้วเข้าใจ เรียนกันตรงๆเลยว่าถามว่าผมเนี่ยท่านพี่น้องมีภรรยาแล้วผมแต่งงานมาสิบสามปีเนี่ยถามว่าผมเคยอ่านอัลกุรอานแปลไทยให้ภรรยาผมฟังหรือตัฟซีรให้ภรรยาผมฟังจบเล่มหรือยังก็ยัง ท่านอาจจะบอกว่าคนเป็นภรรยาอาจารย์น่ะดีนะสามารถที่จะถามอะไรก็ได้อันนั้นถามเป็นเรื่องๆได้แต่ถามว่าจะหยิบอัลกุรอานมาอ่านตั้งแต่ซูเราะห์อัลฟาติฮะห์จนกระทั่งอันนัสเนี่ยหนึ่งร้อยสิบสี่ซูเราะห์เนี่ยถามว่ามีอาจารย์คนไหนทำหรือยัง หรือว่ามีโต๊ะครูคนไหนทำหรือยัง ฉะนั้นถึงบอกว่า ท่านประธานมูลนิธินะท่านพี่น้องครับ เขาอ่านให้เราแล้วเขาดาบเขาอัดให้เราแล้วนะท่านพี่น้องท่านก็เปิดแล้วท่านก็ฟังไปแล้วเสร็จแล้วท่านก็ไปอ่านต่อเนี่ยมันจะได้ไม่เหมือนกับคำถามที่ท่านอิหม่ามตอบรีรอฮิมะฮุลลอฮ์ถามว่าแล้วมันจะเกิดความอิ่มเอิบอย่างไร หรือท่านจะทำเองก็ได้ท่านจะไปนั่งอัดเสียงของท่านแล้วก็ลงอัลกุรอานแล้วท่านก็นั่งฟังของท่านให้จบสามสิบยุสก็ได้ ไม่ได้มีใครว่าอะไรแต่สิ่งที่เรียกร้องก็คือว่าวันนี้เราควรจะมาอ่านอัลกุรอานแบบรู้ความหมายได้แล้ว แล้วเมื่อเรารู้ความหมายแล้วท่านพี่น้องครับเราก็จะได้เกิดการร้องไห้ เราจะได้มีความสุข และมันเป็นเรื่องหนึ่งท่านพี่น้องที่บอกว่าต้องขออนุญาตจริงๆว่า ในสังคมบ้านเราในแถบอาเซียนบ้านเราเนี่ยท่านพี่น้องครับแล้วก็ประเทศอียิปต์อาหรับกับคนเอเชียน่ะต่างกัน คนอาหรับในเวลาเขาฟังอัลกุรอานเขาจะรู้ความหมายเวลาถึงสิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าได้กล่าวถึงเรื่องของนรก เขาจะกลัวaukuwah อัลลอฮุมะฮฟัซนาขออัลลอฮฺทรงคุ้มครองขอให้พวกเรานั้นออกห่างไกล แต่เวลาจะถึงสวรรค์ก็จะบอกอัลลอฮุมัจญันนามินฮุมขอให้พวกเรานั้นเป็นส่วนหนึ่งจากพวกนั้น พวกชาวสวรรค์ แต่ที่เป็นปัญหาบ้านเราก็คือว่าอ่านอัลกุรอานกันเนี่ยก็ไม่เข้าใจความหมายอยู่แล้ว แล้วคนที่ไปนั่งฟังอัลกุรอานขออนุญาตนะท่านพี่น้องเนี่ยเหมือนกับเชียร์ลูกหลานอ่านกอรีกันเนี่ย ทั้งๆที่กำลังพูดถึงเรื่องคนที่ซอเหลมทั้งๆที่กำลังพูดถึงกำลังจะลงนรกเนี่ยเราก็อัลลอฮ์อัลลอฮ์นะท่านพี่น้องครับ มันต้องหมดยุคแล้ว ถามว่าที่เขาอ่านเรารู้ไหม เราอาจจะบอกเรารู้ทำนองว่าตรงนี้เขาอ่านกำลังเป็นการอ่านเพื่อที่จะทำส่งทำนองนั้นให้สูงซึ่งนักกอรีส่วนมากจะทำไม่ได้แต่ลูกเราลูกหลานเราลูกศิษย์เราทำได้เราก็อัลลอฮ์อัลลอฮ์ไปนะท่านพี่น้องครับ อายะนั้นกำลังจะบอกสมมุตินะอายะนั้นกำลังบอกว่าคนคนนี้ทำอย่างนี้คนที่ไม่มีอีหม่านตายไปจะต้องลงอยู่ในนรกคนมุนาฟิกจะอยู่ในนรกชั้นที่ต่ำที่สุด แล้วเราก็ไปอัลลอฮ์ไปดีใจอย่างนั้นหรือ ฉะนั้นผมถึงบอกว่า อย่าให้สิ่งที่มันไม่ดีนั้นเกิดขึ้นกับตัวเรา การที่นำเสนอการที่พูดแบบนี้เนี่ยเวลาเราเห็นแล้วก็คือมันเป็นเรื่องที่อาจจะบอกว่ามันเป็นเรื่องเศร้า มันเป็นเรื่องที่เราต้องบอกว่าเราควรมีการตักเตือนกัน ฉะนั้น ถ้าเราไปดูในประเทศอียิปต์ขออนุญาตนิดนึงว่าคนอียิปต์นะท่านพี่น้องครับหรือแม้กระทั่งคนแอฟริกาใต้เนี่ยเขาจะไม่สอนกอรีก่อน เขาจะสอนให้ท่องจำอัลกุรอานทั้งเล่มก่อนแล้วค่อยเรียนกอรีถ้าจะเรียน แต่บ้านเราเนี่ยเรียนกอรีก่อนทั้งๆที่อ่านกุรอานยังไม่จบเล่มทั้งๆที่อ่านกุรอานบางคนยังอ่านกุรอานต้นอื่นยังไม่ออกอ่านต้นนี้เพราะฟังเทปทุกวันทุกวันแล้วเสร็จแล้วก็มาอ่านเพื่อที่จะแข่งขันกันมันก็เป็นเรื่องที่ฮารามอยู่แล้ว ฮารามเพราะเอาอัลกุรอานไปแข่งขันถามว่าทำไมถึงบอกว่าเด็กมีการแข่งขันเพราะเด็กยังอ่านกุรอานหน้าอื่นไม่ได้เลยเนี่ย ฉะนั้นมันต้องมีการปรับมันต้องมีการเปลี่ยนแล้วท่านพี่น้องครับทำยังไงจะให้ลูกหลานของเรารักการอ่านอัลกุรอานทำยังไงจะให้ลูกหลานของเรานั้นท่องจำอัลกุรอาน และก็การอ่านอัลกุรอานนั้นท่านพี่น้องครับ ไม่ใช่อ่านเฉพาะวันนี้ ไม่ใช่อ่านเฉพาะเวลาจะไปแข่ง ไม่ใช่อ่านเวลาวันที่นึกอยากจะอ่านก็นึกอยากจะอ่านวัลยาซุบิลลาห์ท่านพี่น้องครับ ต้องอ่านอัลกุรอานอย่างน้อยเนี่ยเราควรจะกำหนดกับตัวเราเองว่า เราจะอ่านวันละกี่บรรทัด เราจะอ่านวันละกี่อายะห์ เราจะอ่านวันละกี่หน้าท่านพี่น้องอย่าโหม อย่าเหมือนไฟไหม้ฟาง ท่านพี่น้องจะอ่านวันละห้าอายะห์ วันละครึ่งหน้า อ่านวันละหน้าแล้วก็ดูความหมายไปท่านพี่น้องก่อนจะตายเนี่ยให้เนียดกันแบบนี้ว่าให้เราอ่านอัลกุรอานพร้อมรู้ความหมายเนี่ยก่อนที่เราจะหมดลมหายใจขอดุอาแบบนั้นขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าเถอะครับ รอบหนึ่งแล้วขอให้เราได้อ่านรอบที่สองขอให้ได้อ่านรอบที่สาม อัลกุรอานเราสามารถที่จะขอได้จากหน่วยงานจากองค์กร ไม่มีท่านพี่น้อง ดิ้นรนสักนิดหนึ่งหาคนที่เขามีเงินสามารถที่จะบริจาคให้เราได้ก็ได้ดังนั้นตรงนี้เองเนี่ยท่านพี่น้องครับเราคงต้องบอกว่าถึงเวลาแล้วที่เราคงจะต้องมาทบทวนใหม่ว่าวันนี้เราอ่านอัลกุรอานกันเนี่ยเรามีมารยาทกับการอ่านหรือยังเพราะถ้าเราไม่มีถือว่าเราไม่ให้เกียรติกับมุศฮัฟของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าก็ขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าให้ผมและท่านพี่น้องนั้นจงเป็นผู้ที่รักการอ่านและมีมารยาทในการอ่านด้วยเถิดวะศ็อลลัลลอฮุอะลาซัยยิดินามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วะศ็อลลัลลอฮุอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิอัจมัอีนวะบะอ์ด อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ขอความรักความเมตตาฮิดายะห์เตาฟีกจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าจงมีแด่ท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์และวันสิ้นโลกที่รักและเคารพทุกท่าน ท่านพี่น้องครับ ถ้าเรา มองในตัวเราก่อน เราจะเห็นว่า ความ มีกุดรัต ความสามารถ อานุภาพของพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าเนี่ย สร้างในสิ่งที่ ถ้าเรานั่งคิดแล้วถือว่า เรายอมแพ้ คนที่อหังการขนาดไหนก็ตามคนที่คิดว่าตัวเองเก่งนะท่านพี่น้องนะ ลองมองตัวเองเนี่ย หรือยืนส่องกระจกแล้วมองตัวเองเนี่ยเราจะรู้เลยว่า ในตัวมนุษย์เนี่ยไม่มีใครสามารถที่จะเลียนแบบในการสร้างได้ ถ้าอาจจะบอกว่าสร้างหูเนี่ยไม่ใช่แปลก สมัยนี้จะทำเป็นหุ่นขี้ผึ้งจะทำเป็นอะไรสามารถที่จะสร้างอย่างสวยงามได้ ภายนอกเนี่ยสามารถที่จะทำได้ทุกสิ่งทุกอย่างจะโคลนนิ่งอะไรก็ได้ แต่ถามว่าระบบภายในเนี่ยท่านพี่น้องครับ ระบบลำไส้ระบบระบบหัวใจระบบที่อยู่ภายในทั้งหมดเนี่ย แม้กระทั่งการที่จะบ่งบอกว่าเป็นเพศชายกับเพศหญิงแม้กระทั่งกับการที่เพศหญิงคนหนึ่งจะตั้งครรภ์แล้วคลอดลูกเนี่ย มันเป็นอะไรที่สลับซับซ้อนจนกระทั่งเราอาจจะมองไม่ถึงว่าใครเป็นผู้สร้าง ใครเป็นผู้ทำให้เกิด แล้วถ้าเราจะทำอย่างนั้นมั่งทำไมทำไม่ได้คนที่ไม่มีอคติคนที่ไม่ใช่น้ำเต็มแก้วคนที่ไม่กำมือแน่นอย่างนี้นะ ต้องยอมรับว่าต้องมีผู้สร้าง และผู้สร้างนั้นไม่ใช่ใครหรอกครับท่านพี่น้องครับถ้าท่านไม่มีอคตินะ สำหรับคนที่ไม่ใช่มุสลิมเนี่ยแต่ถ้าคนเป็นมุสลิมก็ต้องบอกว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าคอลิกุนา อัลลอฮฺคือผู้ทรงสร้างพวกเรา ดังนั้นพออัลลอฮฺทรงสร้างเรามาแล้วเนี่ยอัลลอฮฺก็ไม่ได้เราอยู่อย่างโดดเดี่ยวและไม่ได้อยู่อย่างว้าเหวด้วย อัลลอฮฺให้เกียรติพวกเรา ผมเคยเป็นอิหมัมท่านพี่น้องก็คือตอนนี้เป็นอดีตเคยเป็นอิหมัมเนี่ย คนที่เป็นอิหมัม อิสลามก็ไม่ได้ห้ามว่าห้ามแต่งงาน ต่างจากศาสนาอื่น ถามว่าทำไมต่าง ผมขออนุญาตนะครับว่า ความเป็นมุสลิมของเราเนี่ย เราก็ดูแบบอย่างจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมีชีวประวัติของท่านนั้นท่านเป็นเด็กกำพร้า ท่านจึงเข้าใจในเรื่องของชีวิตของเด็กกำพร้า ท่านเป็นบุคคลที่เคยเลี้ยงแกะเลี้ยงแพะ ท่านจึงเป็นบุคคลที่ได้รับบทบทบัญญัติชะรีอะห์ด้วยกับการออกซะกาตของการเลี้ยงปศุสัตว์ ท่านเป็นบุคคลที่เคยนำทัพไปทำสงคราม ท่านจึงเป็นคนที่ได้รับกฎชะรีอะห์ว่าการทำสงครามนั้นจะต้องไม่ฆ่าเด็กไม่ฆ่าคนแก่ไม่ทำลาย อาคารบ้านเรือน ท่านเป็นบุคคลที่อยู่กับภรรยา ดังนั้นเนี่ยคือสิ่งที่บ่งบอกว่า ในอิสลามไม่มีนักบวช แต่ในอิสลามนั้นในตัวคนคนเดียวสามารถที่จะเป็นได้ทุกอย่าง ที่บอกว่าอัลลอฮ์ไม่ได้เราอยู่อย่างโดดเดี่ยวก็คือว่า ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นนบีเป็นรอซูล ท่านก็จึงมีแนวทางมีแบบอย่างกับการที่จะสอน อัครสาวกและจนกระทั่งมาถึงพวกเราว่าการที่จะอยู่กับครอบครัวจะต้องปฏิบัติอย่างไรแล้วทำอย่างไร นี่คือแบบอย่าง ดังนั้นท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยก็จึงอนุญาต จึงทำเป็นแบบอย่างแล้วก็ให้อุมมะห์ก็คือพวกเรานะท่านพี่น้องครับ ได้มีการนิกะห์ได้มีการสมรส แต่การนิกะห์เกิดขึ้นทุกวันนี้เนี่ย มันเป็นการเกิดขึ้นที่เรียกว่า บางคนอาจจะบอกว่านิกะห์เนี่ยคือซุนนะห์ทั้งหมด นั่นคือการกระทำและทำตามแบบอย่างของท่านนบี แต่การนิกะห์เนี่ยท่านพี่น้องครับมันมีอยู่ด้วยกันถ้าแบ่งนะ กับกลุ่มที่จะทำการนิกะห์เนี่ยมันมีอยู่สี่กลุ่มด้วยกัน กลุ่มที่หนึ่งก็คือว่า ในตัวของ เจ้าบ่าว มีความปรารถนามีความต้องการ และมีความพร้อมทางด้านทรัพย์สิน